สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมจะมาส่งตั่งบ้านเฮียจีรเชษฐ์นะคะเป็นสักทองแท้เป็นลูกค้าเก่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบุกบวกไม้เกรด เอ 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 งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะเห็นไหมเซฟอย่างดีข้างในซีลอย่างดีนะฮะเก็บงานเรียบร้อยคุณลูกค้ามาเอฟที่โชว์รูมที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ครับ งานเราเซฟอย่างดีนะครับคุณลูกค้า สักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบุกไม้เกรด เอ งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับไม้แท้ไม้จริงมีที่นี่ที่เดียวงดงามจากภายในสู่ภายนอกเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสักเข้ากับหินมากเลยนะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบุกไม้เกรด เอ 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 งานคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับเนี่ยงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับ สวยเกตตัวนี้ไม้หนาเห็นไหมครับขาสิงแกะสลักเดี๋ยวผมจะหงายให้ดูด้านล่างเราดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะเนี่ย งานพรีเมียมเรียบร้อยมากนะครับ หงายดูข้างล่างนะครับเนี่ยขัดทำสีเหมือนด้านบนเนี้ยบครับงดงามจากภายในสู่ภายนอกมีคานมีอะไรอย่างดีรูปนี่คือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับเดี๋ยวผมจะรูปให้ดูหน่อย สักครู่นะครับเนี่ยคุณลูกค้าเห็นไหม เนียนกริบไปหมดเลยครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้เป็นร้อยปีไม้เกรด เอ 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 งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ คุณจีรเชษฐ์นี่เป็นลูกค้าเก่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ มาดูงานที่โชว์รูมที่เซ็นทรัลบางนาแล้วก็ เอฟ สินค้ามานะครับเนี่ยอยู่ได้ตลอดปลวกไม่กินแล้วเป็นไม้มงคลนะครับเนี่ยลูกค้ามันนอนเล่นนั่งเล่นเนี่ยกริบเลยจริงๆนะครับงดงามจากภายในสู่ภายนอก เป็นไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภด้วยนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานไม้แท้เกรด เอ งานคุณภาพเกรดพรีเมียมงานเข้าริมสกรูมีแผนกช่างไม้ช่างสีช่างขัดใช้ช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางไม้เกรด เอ เอ มีที่ WP Furniture ที่เดียวนะครับยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ